สวัสดีครับ iallshop นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวมีดตัวนี้กันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นมีดพับสแตนเลสนะครับ มันมีขนาดที่เล็กมาก แล้วก็น่าพกพาด้วยนะครับ มีดตัวนี้กางเต็มใบอยู่ที่ 15 ซมนะครับ เมื่อพับแล้วเหลือเพียงแค่ 8.8 ซมเท่านั้นนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 39 กรัมนะครับ แล้วก็ความหนาของใบมีดอยู่เพียงแค่ 1.8 ซมบางมากนะเดี๋ยวเรามา ลองดูตัวเรือนกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่เป็นสีเงินๆอย่างนี้เลยครับ สีสแตนเลส เดี๋ยวลองดูความคมกันนะครับสำหรับงานตัวนี้ เดี๋ยวลองทดสอบกับกระดาษลูกฟูกดูแล้วกันนะครับ ว่าใช้ได้ไหม เพราะบางตัวไม่คมมันก็ ตัดไม่ได้เลยครับ ตัดเบี้ยว โอ้ คมนะครับ คมนะครับเพราะตัดได้รอยเรียบขนาดนี้ใช้ได้เลย ใช้ทดสอบกับกระดาษลูกฟูกกับผมว่ามันโอเค มันก็สามารถแทนได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะขนาด เล็กกระทัดรัดพกพาง่าย มีตัวนี้ห้อยด้วยสวยงาม ราคาอยู่ที่ 99 บาทนะครับนี่ใครที่ชอบมีงานพร้อมส่งอยู่ 2 ตัว นี่ถ้าใครมีที่ขัดเงาแล้วไปปัดเงานะครับอย่างสวย โอเคก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ iallshop ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ